สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีกันแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนอาจจะต้องมีทริปเดินทางไกลกลับบ้าน เพื่อไปฉลองปีใหม่กับคนที่เรารักหรือครอบครัวครับ ในฐานะที่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะระยะใกล้หรือระยะไกลนะครับ ผมเลยอยากชวนเพื่อนๆครับมาเตรียมความพร้อมให้รถเราเพื่อให้พร้อมที่สุดนะครับสำหรับการเดินทาง และให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะกลับไปหาคนที่เรารักอย่างปลอดภัยและฉลองปีใหม่ด้วยกันครับ สำหรับทริปเดินทางกลับบ้าน ไม่ว่าจะภาคไหนๆในประเทศไทยก็แล้วแต่ ยิ่งโดยเฉพาะเพื่อนๆที่บ้านอยู่ภาคเหนือ ภาคอีสาน หรือภาคใต้ ซึ่งระยะทางการขับขี่ก็ค่อนข้างไกล แถมบางทีฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจกว่าจะถึงจุดหมาย ก็เล่นเอาเราเหนื่อย ก็เป็นอีกอุปสรรคที่เราต้องเจอและหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ดังนั้นเรามาเตรียมรถมอเตอร์ไซค์ของเราให้พร้อมสำหรับการเดินทางกันเลยครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นอีกส่วนสำคัญเลยก็คือ การเลือกน้ำมันเครื่องที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับระยะทางการขับขี่ที่ไกลๆ โดยวันนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆ เพื่อเตรียมความพร้อมกับน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งในท้องตลาดที่น่าสนใจมากๆ ที่จะมาช่วยตอบโจทย์ในการเดินทางระยะไกลของเรากันครับ นั่นก็คือ น้ำมันเครื่อง Shell Advance Ultra สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ของเรา โดยเขาเน้นการออกแบบมาเพื่อปกป้องเครื่องยนต์ในระดับสูงสุด และให้เครื่องยนต์ถ่ายทอดกำลังรถเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพขณะขับขี่อย่างรู้สึกได้ โดยพัฒนาขึ้นมาจากเทคโนโลยี Pure Plus โดยผมจะขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยี Pure Plus ครับ เพราะถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ เทคโนโลยี Pure Plus นี้เป็นเทคโนโลยีที่จดลิขสิทธิ์เฉพาะของ Shell ด้วยวิธีการแปลงแก๊สธรรมชาติเป็นของเหลวทำให้ได้น้ำมันพื้นฐานที่บริสุทธิ์สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นจะทำให้น้ำมันเครื่องไร้สิ่งเจือปนมีความสะอาดมากๆครับ และยังมาพร้อมด้วยเทคโนโลยี Active Cleansing สูตรพิเศษจาก Shell ที่มีความสามารถทำความสะอาดและปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยสรุปครับ คุณสมบัติเด่นที่หลักๆของเจ้าน้ำมันเครื่อง Shell Advance Ultra นี้ก็คือ หนึ่ง ให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มสมรรถนะนะครับ ช่วยรักษาระดับแรงม้า ไม่ทำให้เครื่องยนต์สูญเสียพลังงานในระยะทาง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ซึ่งเหมาะมากครับกับการเดินทางในระยะไกล สอง นะครับ ปกป้องเครื่องยนต์ในอุณหภูมิสูงได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเหนือหรือลงใต้ และอันที่สามนะครับ ปกป้องเครื่องยนต์จากการสึกหรอได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และข้อสุดท้ายประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง คงความสะอาดของลูกสูบทำให้เราใช้งานเครื่องยนต์ได้นานขึ้นครับ ในทุกๆการเดินทางโดยเฉพาะระยะทางไกล บางครั้งเราอาจต้องเจอกับอุปสรรคจากสภาพอากาศหรือสภาพเส้นทางที่ส่งผลต่อสมรรถนะรถของเรา ดังนั้นการเลือกใช้น้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ๆ สูตรที่ดีที่สุดคุณภาพสูงๆ ก็จะช่วยปกป้องรถเราได้อย่างเต็มที่ครับ เมื่อเครื่องยนต์ของเราทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เรามั่นใจได้เลยว่า เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างแน่นอนครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ ขอบคุณมากนะครับ
Can't you see we're fearless?